สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้มาดึกเหมือนทุกวันเลยนะครับก่อนนอน 5 ตุลาคม 2568 วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็สวัสดีทักทายท่านผู้ชมที่นอนดึกครับคนที่นอนไปแล้วแต่ยังอยากจะดูคลิปนี้อยู่ก็พรุ่งนี้ค่อยดูก็ได้ครับส่วนคนที่นอนแต่หัวค่ำตื่นมาดูกลางดึกก็ขอบคุณมากครับ FC ของเรามีอยู่ทั่ว ประเทศไทยนะครับ มีพี่น้องคนไทย ที่ไปอยู่ทวีปยุโรปนะคอมเมนต์มาบอกว่าดูช่องเราด้วยแล้วก็ขอบคุณทางช่องของเราที่ นำข่าวสารเกี่ยวกับประเทศไทยมาเล่าให้ฟังทาง YouTube เพราะว่าพี่น้องไทยไปอยู่ในยุโรปนี่ ก็ไม่ได้กลับประเทศนานแล้วก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวจากช่องของเราเนี่ยแหละ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทางยุโรปที่ดูคลิปช่องเราครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่าข่าวไปทุกเรื่องนะครับ ข่าวการเมืองอะไรประมาณนี้ข่าวกีฬาข่าวบันเทิงเราก็ไม่ได้พูด เราก็พูดเฉพาะเรื่องของพี่น้องรากหญ้าที่อยู่ ตามตำบลหมู่บ้านนะ คนที่มีบัตรคนจนอะไรประมาณนี้คนรอรับการเยียวยาจากรัฐบาลรอชาวนาชาวไร่อสม.อะไรประมาณนี้นะครับผู้มีบัตรคนจนผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพอะไรประมาณนี้เราก็ พูดแต่เรื่องเหล่านี้เพราะว่า ท่านผู้ชมที่ชมคลิปทางช่องเราก็เป็นคนกลุ่มเหล่านี้เราก็พูดเรื่องนี้ วันนั้นก็ต้องขออภัยพี่น้องทางยุโรปด้วยนะครับที่ไม่อาจได้พูดไปครบทุกเรื่องก็พูดเฉพาะเรื่อง ของพี่ๆน้องๆชาวบ้านชาวรากหญ้านะครับขอบคุณนะครับที่มาดูมาชมคลิปนะครับพี่น้องชาวไทยในยุโรปนะครับ อีกทั้งขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกจังหวัดที่ดูช่องของเรานะครับขอบคุณมากนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ เยียวยา 5,000 ผู้ประสบภัยชายแดนนะ เริ่มโอนเยียวยาพรุ่งนี้6 ตุลา68นะ พรุ่งนี้ก็คือเลย6 ทุ่มคืนวันนี้ละไปวันนี้วันที่5นะเลย6 ทุ่มก็คือคืนวันที่5 ตุลาคมเนี่ยมันก็เป็นวันที่6แล้ว ก็เริ่มทยอยโอนเข้าบัญชี ธนาคารผู้โอนคือธนาคารออมสินนะครับ กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาแจ้งรายชื่อไปให้ ธนาคารออมสินโอนธนาคารออมสินก็ได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลนี่แหละ ก็โอนนะ ขอบคุณข้อมูลกราฟิกนี้จากเพจ Facebook คุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะ ได้โพสต์ Facebook วันนี้ กราฟิกนี้ก็ได้มาจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณไตรสุรีไตร สรณกุลนะครับบอกว่าโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดน 6 ตุลาพรุ่งนี้ครับ 147,370 ครัวเรือนในจังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับวันที่ 7 ตุลา 90,683 ครัวเรือนศรีสะเกษอุบลสระแก้วและตราด หลักเกณฑ์การจ่ายเงินนะครับอพยพ 8 วันขึ้นไปได้ครัวเรือนละ 5,000 อพยพไม่เกิน 7 วัน ได้ 2,000 นะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้เงิน 67 ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะมีการส่งรายชื่อให้ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็จะทยอยโอนต่อไปให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลานะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอยู่ใน7จังหวัดก็ประกอบไปด้วยศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ อุบลราชธานีสระแก้วตราดและจันทบุรีนะครับใครที่ได้อพยพประสบภัยและได้อพยพ นะครับ ก็ ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ เยียวยา 2,000 ถึง 5,000 นี้ ได้ที่อบต.หรือเทศบาล ลงทะเบียนไม่ช้ากว่า 15 ตุลาคมนะครับ สำหรับผู้ที่จะได้เงิน 67 หรือผู้ที่จะได้เงินในรอบต่อๆไปนะครับ สามารถตรวจสถานะลงทะเบียนได้ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนจะได้เงินวันที่ 6 ที่ 7 หรือเปล่าหรือจะได้เงินหลังจากนั้นตรวจสิทธิ์ได้นะครับ แนบลิงก์ไว้ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้พอกดเข้าไปก็พิมพ์เลขประชาชนเข้าไปเลยนะครับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วแล้วก็กดตรวจสอบสถานะก็จะทราบสถานะว่าจะได้เงิน 6 หรือ 7 ตุลาไหมหรือจะได้รอบต่อไปครับ ทางด้านอสม.ครับ ก็ คงทราบรายละเอียดไปแล้วนะครับ15 ตุลารับค่าบริการ 2,000 บาทหักชกสอสม 395.46 บาท
ทางด้านอส
หักค่าบำรุงรายปี25 บาท
ก็
นะครับคู่สมรสอสมที่สมัครใหม่
ไปแล้วนะครับ 15 ตุลารับค่าบริการ
ในเดือนเมษาและจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์30 ตุลา
95 จุด
15 ตุลาคมนี้ก็จะหักจากบัญชีอสม25 บาทค่าบำรุงรายปีเช่นเดียวกันอสมท่านใดที่คิดว่า
ใหม่
เงินในบัญชีจะไม่พอหักหรือคู่สมรสอสมท่านใดที่คิดว่าเงินจะไม่พอหัก
ตุลา
อย่าลืมฝากเงินเข้าบัญชีธกสที่จะให้หัก
นี้ก็จะหัก
สมาคมธกสอสม
นะครับ
ฝากภายในไม่เกิน14 ตุลาคม 2568 นะครับเพราะว่าเขาจะหัก15
คิดว่า
ตุลานะครับ
จะไม่พอหักหรือคู่สมรสอสมท่านใดที่คิดว่าเงิน
เกี่ยวกับ
อย่าลืมฝากเงินเข้าบัญชีธกสที่จะให้หัก
คนละครึ่งนะครับ
ธกสสม
ก็เตรียมตัวดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ ทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นี่20 ถึง 26 ตุลา
ครึ่งนะครับ
ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐขออภัยครับแอปเป๋าตังไว้เลยนะครับ
ทาง รัฐบาลจะเปิดให้ลง
รายละเอียดนะครับถ้าใครมีบัญชี
26 ตุลา
ธนาคารกรุงไทยจะดีมาก
ยังไม่เคยได้รับ
เพราะว่าเวลาเรามีบัญชีธนาคารกรุงไทยนี่ เราจะได้แจ้งเบอ
เป๋าตังไว้เลยนะครับ
ร์โทรศัพท์ที่ควบคู่กับการเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยไว้ในนั้นนะครับ
ที่
และทีนี้
ธนาคารกรุงไทยจะดี
ถ้าเรามีแอปกรุงไทยเน็กจะดีมาก
บัญชีธนาคาร
เพราะว่าแอปกรุงไทยเน็กก็จะใช้เบอร์เดียวกันนี่
เบอร์
เครื่องโทรศัพท์นี่ดาวน์โหลด
กับการเปิดบัญชี
แอปกรุงไทยเน็กเข้ามาไว้ในโทรศัพท์
ไทยไว้ นั้นนะครับ
เบอร์เดียวกันที่เปิดบัญชีกรุงไทยกับธนาคารกรุงไทยก็ใช้เบอร์เดียวกัน
กรุงไทยนี่ มาก
เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานี่มันง่ายใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยและมีแอปกรุงไทยเน็กนะ
มา
พอดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาไว้เนี่ยเขาให้สแกนใบหน้าใช่ไหม
ก็ใช้แบบ
เพื่อยืนยันตัวตน
เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดแอปเป๋ามาเนี่ย
ในการติดตั้งแอป ตั้งค่าแอปต่างๆนี่
ใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยและ
นะครับ เป๋าตังนะ
ไทยเน็ก
ถ้าใครมีแอปกรุงไทยเน็กเขาให้ยืนยันด้วยแอป
ตังมาไว้เนี่ย
ยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทยเน็กเพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังมันง่ายมากนะครับ
ติดตั้งแอป
แต่ว่า
ค่าแอป
ถ้าใคร ไม่ได้มีแอปกรุงไทยเน็กมันก็สแกนใบหน้าอยู่นั่นแหละไม่ผ่านสักที
เขาให้ยืนยันตัวตนด้วย
บางทีก็ต้องไป ยืนยันตัวตนด้วยที่ธนาคารอีกนะครับจึงจะได้เพราะนั้นก็คนที่ยังไม่
ว่า ใคร
ได้คนละครึ่งมาก่อน
ก็สแกนไป
ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไว้เลยนะครับทีนี้
บางทีก็ต้องไป
คนละครึ่งเนี่ยเขาไม่ให้คนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะ
อีกนะครับจึงจะได้
คนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยรัฐบาลเติมเงินให้แล้ว 1,700 นะ
คนละครึ่งมาก่อน
ส่วนคนละครึ่งคือคนที่ไม่มีบัตรคนจนนั่นแหละ
คน
นะจึงจะได้สิทธิ์คนละครึ่ง
รับสิทธิ์บัตรคนจน
ส่วนคนเคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส5มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
เติมเงินให้
ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ทุกคนน่าจะมีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว
ครึ่งคือคนที่
หรือใครลบแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็ ฟื้นแอปเป๋าตังขึ้นมาใหม่ พอเขาให้กดรับสิทธิ์นี่มันง่ายไม่ได้ลงทะเบียนใหม่แค่กดรับสิทธิ์นะครับ คนเก่านะครับส่วนคนใหม่ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังไว้รอนะ
หรือใครดูลบแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็
ส่วนคนมีบัตรคนจนไม่ได้สิทธิ์คนละครึ่งแต่รัฐบาลเติมเงินพิเศษให้ 1,700 บัตรคนจนนะ 1,700 นี่รัฐบาลจะเติมให้850แบ่งเติม850ในวันที่1พฤศจิกายนเอาไปซื้อสินค้าใช้ในเดือนพฤศจิกายนนะ
รัฐบาลเติม
แล้วก็วันที่1ธันวาคม850เข้าไปอีกบัตรคนจน
จนนะ
ส่วนวงเงินต่างๆที่เคยได้เหมือนเดิมนะ
รัฐบาลจะเติมให้
และได้เงินเพิ่มขึ้นมาในเดือนพฤศจิกา850
850
บาท1พฤศจิกาเงินเข้าแล้วก็1ธันวาเงินเข้า850 บาท
เข้าไปอีก
ซื้อสินค้าให้หมดภายในเดือนที่ได้รับเงินนะครับบัตรคนจนนะครับ
ที่เคยได้
อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ
เพิ่มขึ้นมาในเดือนพฤศจิกา
มีหลายคนหลายท่านอยากจะลงทะเบียนรอบใหม่บัตรคนจน
แล้วก็1 ธันวาคม
ก็ถามบ่อยเหมือนกันว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่คำตอบต้องรอรัฐบาลนะครับตอนนี้ยังไม่มีวี่แววนะครับเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้พูดถึงเรื่องว่า
คนหลายท่านอยาก
จะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนเมื่อไหร่รัฐบาลยังเงียบอยู่ตอนนี้รัฐบาลเร่งทำอยู่
ลงทะเบียนเมื่อไหร่
เยียวยาน้ำท่วม
ครับตอนนี้ยังไม่มี
นะ ในจังหวัดหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีน้ำท่วม
เปิด
ก็มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วม
รัฐบาล ที่รัฐบาล
รัฐบาลก็จะจ่ายเงินพวกนี้นะแล้วก็เยียวยาประสบภัยชายแดนนี่แหละก็กำลังดำเนินการนะ
ที่ได้รับ
และรัฐบาลก็กำลังจะทำคนละครึ่งอยู่นี่นะ
ก็มีการลงทะเบียน
ก็โครงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี่รัฐบาลก็ยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปหากเราได้รับทราบข่าวก็จะนำมาแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
อยู่นี่
ช่วงนี้
ก็
ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ
รอบใหม่
ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ
ไม่ได้พูดถึงนะครับก็ต้องรอ
พายุแมทโมหรือว่าพายุแมทโมออกเสียงไงไม่ทราบ
แจ้ง
แมทโมหรือว่าแมทโม อันนี้ไม่เข้าไทยแต่ส่งผลให้หลายจังหวัดที่อยู่
ปลายฝนต้นหนาว
อีสานตอนบนกับภาคเหนือมีฝนตกหนัก
โม่หรือว่า
ถึงหนักมากในช่วงวันที่6ที่7ตุลาคม68นะครับก็ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันไว้ด้วยนะครับ
จังหวัดที่อยู่
จังหวัดอื่นๆไม่ค่อยมีฝนนะครับมันปลายฝนแล้ว
บนกับ มีฝนตก
แล้วก็จะมี มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนแล้วช่วงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าจังหวัดไหนที่อยู่ทางแถบอีสานแถบภาคเหนือนะครับ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกตื่นเช้ามานี่จะเห็นมีหมอกแล้วนะครับช่วงนี้มีหมอกลงหนาตาแล้วนะครับตื่นแต่เช้าตีห้า 6 โมงเช้าอะไรใกล้ๆ6 โมงเช้าประมาณนี้ลองตื่นแต่เช้าดูนะแล้วไปดูบรรยากาศ
ไหนฝนไม่ตกตื่น
นอกบ้านเรามองไปรอบๆนอกบ้าน
มีหมอกลงหนาตาแล้วนะครับ
มองไปตามท้องไร่ท้องนาตามป่า นะจะเห็นหมอกลงจัดแล้วช่วงเช้าในช่วงนี้นะครับ
ดูบรรยากาศ
ก็มันเป็นสัญญาณว่าหนาวกำลังจะมาแล้วฝนกำลังจะจางหายไปนะครับ
มองไปตาม
และอีกสักหน่อยก็จะออกพรรษาครับ
หมอกลง
ออกพรรษา พอออกพรรษาเสร็จก็จะมีงานรื่นเริงต่างๆมากมายตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินนะหลังจาก เสร็จสิ้นกฐินแล้วก็เป็นบุญผ้าป่าอะไรต่างๆตามประเพณีของประเทศไทยนี่ก็มีงานรื่นเริงตามมามากมายนะ
เรื่องต่างๆมาก
อีกงานสำคัญก็คืองานแต่งงาน
ว่าจะเป็นบุญ
นะครับ
กฐิน
บางคนก็จะแต่งกันเดือน12อะไรประมาณนี้
แล้วก็เป็นบุญผ้าบา
เรื่องแต่งงานเนี่ย
ตามประเพณี
บอกได้เลยนะครับ
งานรื่นเริงตามมามากมาย
ค่าใช้จ่ายอานมากครับ
ก็คืองานแต่งงาน
โดยเฉพาะฝ่ายชายนะครับ
บางคนก็จะ
มันอานยังไงครับ
อะไรประมาณนี้
มันเรื่องทองครับทองมันแพง
บอกได้เลยนะครับ
นะ ทองปลาเข้าไปบาทละใกล้
ค่าใช้จ่ายอา
60,000 มีบางวันเขาบอกว่าแตะ 60,000 นะเราก็ไม่ได้ดูราคา
ชายนะครับ
ที่เขา โชว์ขึ้นมาในแล้วมีข่าวราคาทองแต่ละวันเนี่ยราคาทองแต่ละวันขึ้นลงแล้วไม่คงที่
ทองปลา
บางวันขึ้นปลูดไปแตะ
60,000
60,000 เลย
เขาบอกว่าแตะ60,000 เราก็ไม่ได้ดูราคา
นะครับ ค่าใช้จ่ายอานโดยเฉพาะฝ่ายชายอานตรงไหน ก็ต้องเลี้ยง แขกเลี้ยงคนที่บ้านของตนเองนะครับฝ่ายชายนี่สู่ขวัญฝ่ายชายก่อนไปเดินทางไปอันนี้เราพูดภาษาเราพูดประเพณีอีสานนะส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราไม่ทราบประเพณีแต่งงานนี่แตกต่างกันไหมกับภาคอีสาน
ฝ่ายชายก่อน
เพราะว่าแอดมินอยู่อีสานนะก็
พูดภาษาเรา
เวลาเอาพูดถึงฝ่ายชายดีกว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ย
ภาคกลางภาค
ก่อนจะไปเดินทางแห่
ทราบ ประเพณีแต่งงานนี่
ขบวนขันหมากไปหาบ้านเจ้าสาวเนี่ยนะ
ประเพณีอยู่อีสาน
ก็ต้องจัดงาน
เวลา
ที่บ้านก่อนคือมีการไปพูดสู่ขอกันไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยตกลงวันเดือนปีไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะแต่งวันไหนนะครับ
ขบวนขันหมาก
เสร็จแล้ว
หาบ้าน
พอถึงวันงาน
ก็ต้อง
ก็จะต้องจัดงานที่บ้านตัวเองด้วยฝ่ายชายนี่ก็
สู่ขอกันไว้
เลี้ยงแขก
เรียบร้อยตก
ญาติพี่น้องที่มาช่วยงานนะครับ
เรียบร้อยแล้วว่าจะแต่ง
เลี้ยงแขกที่บ้านฝ่ายชายนี่ ก็ค่าใช้จ่ายอาหาร
พอถึง
เครื่องดื่มอะไรต่างๆเยอะมากมาย
ตัวเองด้วยฝ่ายชาย
ตรงนั้นก็เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่า
แขก
งานรื่นเริงก็ต้องเป็นแบบนี้แต่ค่าใช้จ่ายจะอ่านอีกส่วนก็คือ
งานนะครับ ฝ่ายชายเนี่ย
ค่าดองกับทอง เพราะ
อะไรต่างๆตรงนั้นก็เป็น
ทองมันแพงนะ ทองเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะครับ
แบบนี้
บาทละ 4,000 นะ
ก็คือ
เรายังไม่มีตังค์ซื้อเลย
กับ
นะ ตอนนี้บาทละใกล้ 60,000 โอ้โห
ทองแพงนะ
ถ้าสมมติว่าฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย
ทอง กว่าปีที่แล้วนะครับ
เรียกค่าดองสัก
บาทละ4,000นะ
200,000 ทองสัก4 บาทเนี่ยอ่านเลยนะครับ
ตอน
<laughs> ค่าใช้จ่ายไม่ไหวแล้วครับ
หมื่นโอ้โห
แต่อย่างไรก็ตามภาคอีสานแต่งงานกันนี่ก็ค่าดองอยู่แถวแถว ถ้าเป็นระดับชาวบ้านนะมันก็อยู่ใกล้ๆ 200,000 นะ
สัก4 บาทเนี่ย
หรือมากกว่า 200,000
ค่าใช้จ่าย
300,000ก็มีนะแต่ต้องมีทองร่วมด้วย ทองอย่างน้อยก็ต้อง2 บาททำนองนี้ทอง2 บาทปาเข้าไปแสนกว่าแล้วครับเกือบ200,000นะเพราะว่ามันใกล้60,000ราคาทองนี่สมมติว่าทอง2 บาท
ก็มีนะแต่ต้องมี
เอา
ร่วมด้วย
แบบชาวบ้าน
2 บาททำนองนี้
ของเรานิดหน่อยนะแบบค่าดองแบบ
ครับเกือบ200,000
คนกันเองกันเองแต่งกันแบบ
ราคาทองนี่สมมติว่า
ไม่เรียกค่าดองกันแพงนักเนี่ยประมาณ150,000เอา150,000 150,000เงินนะและต้องมีทองอย่างน้อย2 บาท2 บาทเป็นไงฮะ ก็เกือบ120,000แล้วเนี่ยบาทละแตะ60,000นะทองนะ120,000บวก150,000เป็น270,000เป็นไงฮะ นี่ขนาดว่าค่าดองไม่แพงแล้วนี่150,000นั่นนี่ค่าใช้จ่ายเลี้ยงแขกทางบ้านเจ้าบ่าวอีกก่อนจะเดินทางไป ร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญที่บ้านเจ้าสาวนี่ น่าจะหมด300,000กว่าขึ้นไปเกือบ400,000นะนี่ขนาดค่าดอง150,000ทอง2 บาทนั่นนี่ถ้าทองมากกว่านี้ล่ะ
ร่วมพิธีบายศรี
บางคนนี่ ทางบ้านเจ้าสาวนี่ฐานะดีหน่อยนะ เรียกร้องสินสอดจากฝ่ายชายนี่เอ้า ขอค่าดองสัก300,000ทอง5 บาทประมาณนี้โอ้5 บาทนี่มันก็เกือบ300,000แล้วนะ บาทละ60,000ทองนี่ ทอง5 บาทนี่มันเกือบ300,000เงินค่าดองอีก3มันกาปาเข้าไป600,000ตายแล้ว แล้วก็ <laughs> ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยง
มันก็เกือบ300,000
แขกเลี้ยง เพื่อนฝูง ที่มาช่วยงานบ้านฝ่ายชายอีกนะอันนี้ก็หนักทีเดียวนะครับส่วนบ้านเจ้าสาวก็ไม่เป็นไรรับค่าดองแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันในการเลี้ยงแขกคนที่มาช่วยงานนะก็เรียกว่า ออกพรรษานี้นะครับแต่งงานค่าใช้จ่ายอ่านทีเดียวนะครับเพราะว่าค่าดองแพงจริงๆครับแล้วก็ทองแพงนะทองแพง
ช่วยงานนะก็เรียกว่า
เอารักกันก็ต้องกัดฟันสู้ครับ
ค่าใช้จ่ายอ่านทีเดียว
เป็นหนี้เป็นสินผ่อนหนี้เมื่อไหร่จะหมดนี่แต่งงานบางคนเป็นหนี้ผ่อนหนี้นานเลยทีเดียวนะครับคือมันค่าใช้จ่ายอ่านมันมาจากทองนะครับทองมันแพงนะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทองบาทละ 30,000 40,000 ก็ยังพอไหวสมมติว่าค่าดอง 200,000 ทองบาทละ 30,000 กว่านี่
ผ่อนหนี้นานเลยทีเดียวนะครับ
ทองสัก 3-4 บาทก็ยังพอไหวนะครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าทองสัก4 บาท3 บาท 4 บาทตายเลย มันบาทละใกล้ 60,000 แพงมากครับอ้าวแต่อย่างไรก็ตามการแต่งงานก็คือความรักรักกันจึงแต่งงานกัน ค่าดองแพงค่าทองแพงแค่ไหนก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวที่จะแต่งงานกันหลังออกพรรษานี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับค่ำคืนวันนี้ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าสาวเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน